น้องเขาโดนรถเหยียบครับผม ปลาตัวใหญ่มากเลย
ไม่รู้
ต้องเอายับเข้าข้างทางไหน
มัน
เออเอาคาบเอาครอบหัวไป คนที่มันไปไว้แล้วมันแค่สูเสื้อ
สิซอยสิซอย
พาไปหาหมู
เออสิซอย
พาไปหาหมู
คมข้อไป
จะช่วยจะช่วยจะช่วย
เหยียบสันหลังกันนะ
ยายา
คุมเจ้าคมไหมล่ะ
สิซอยเด้อสิซอยบ่ได้เอาไปเฮ็ดหยัง เออสิซอย
ตัวแข็งเกอเลย
บ่มีสอบแม่
บ่มีสอบ
เอาใส่ในแอนเอาข้างหัวลงมา
มาคูอ่ะ
เออสิซอยสิซอย
มันจะกัดปากวะ
ย่านมันกัดออกจากถุง <laughs> สิซอยไปปล่อยอันอยู่ถนนย่านเขามาเหยียบอีกนะ
ปากไว้ก็ได้
เขาสิหันใจออกบ่ล่ะไอ้สัก
บ่ อันนี้ครับเก็บนี่เอาขา
เฮ้ย
ตื่นเต้น
เอา
ตื่นเต้น
เอาไปปล่อยไปเด้อไปปล่อย
เจ็บอีกแล้ว เจ็บอีกแล้ว แม่ในน้ำมีคางคก
ช่วยน้องครับช่วยน้องครับผม น้องเขาโดนรถเหยียบ
ช่วยไว้ก่อน
นี่เจอพลเมืองดีช่วยกันครับผม
เออซอยกันโอ้ย
เอาไป
เอาไปปล่อยไปปล่อย
เอาไปปล่อย
หาเที่ยเขากลับคืนชีพได้
มาขึ้นทางรถเลยบ่ต้องหัวลงดอกเพราะว่าเออบ่เบงดอก เออบ่ขาดดอกผม
เอออย่าขาดเด้อเพิ่นสิพาไปปล่อย
อย่าออกเด้อ
เออเออใครอยู่เขาอยู่ซื่อ
อย่าออกอย่าออกพาไปหา
บ่ไหวเด้เมื่อยแล้ว
ๆเออ
เพราะว่ากระดูกสันหลังจักสิยังบ่ยัง